เท้า slip-on two-tone ตัดลายถักที่ใส่แล้วน่ารักละมุนใจใส่สบายยังระบายอากาศดีมากใส่แล้วไม่ร้อนเท้าเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยสุดๆคู่นี้เนี่ยเขาฉลุรูระบายอากาศมาให้รอบๆแบบนี้เลยตู้มีแต่รองเท้าเรียบๆสีเดิมๆเติมความแปลกใหม่ให้กับตู้รองเท้าบ้างต้องกดคู่นี้ดีไซน์ของเขาเนี่ยน่ารักมาก
และ สุด ใน อยาก เพราะ
เป็นผ้าทอนุ่มๆตัดผ้าลายถักด้านหน้าที่เป็นสี two-tone ผ้าด้านบนกับตัวผ้าฟองน้ำนุ่มๆด้านหลังที่เขา
ขอบ
support มาให้ก็ทำเป็นสี two-tone คือลงตัวมากดีไซน์ออกมาได้น่ารักใส่ง่ายใส่ match กับเสื้อผ้าได้หลายลุคใส่แล้วไม่น่าเบื่อด้วยเขายังเป็นรองเท้าที่น้ำหนักเบาพื้นนุ่มใส่เดินสบายใส่แล้วไม่กัดไม่เมื่อยไม่ปวดเท้ารองเท้าด้านหน้ากว้างขอบมุมด้านซ้ายด้านขวากว้างใส่แล้วไม่อึดอัดไม่บีบไม่รัดเท้าเลยมีหลายสี
ดี ใส่ แล้ว ทรง ก็มี
two-tone ให้เลือกสวยใส่ง่ายน่ารักทุกสีติดตู้ไว้แต่งตัวสนุกได้ลุคใหม่ๆกดเลยพิกัดในตะกร้าที่ปักไว้ให้เลยนะ
มี
match คู่สีมางงๆแบบนี้จะเข้ากันได้ไงใส่ออกมาแล้วสวยกว่าที่คิดน่ารักเกินคาดมากนี้เนี่ยเขาเป็นรองเท้า
ดัน คู่
slip-on สี two-tone ที่เขาทำลายถักตัดด้านหน้ามาให้แบบนี้คิดเลยว่าสีกากีหม่นเทาหยิบมามีเข้ากับสีเหลืองแล้วจะเข้ากันใส่แล้วน่ารักมากคู่นี้เนี่ยเขายังใส่เย็นสบายระบายอากาศดีมากๆเพราะว่าด้านหน้าเขามีรูระบายอากาศฉลุมาให้รองเท้าเบาพื้นรองเท้านุ่มใส่เดินสบายมากให้
ไม่ แล้ว น้ำหนัก
feel นักเรียนญี่ปุ่นเป็น
เขา
slip-on ทรงหน้ากว้างที่คนหน้าเท้าอวบหน้าเท้ากว้างก็ใส่ได้สบายๆขอบมุมก็ยืดหยุ่นได้ดีขอบด้านหลังเขาก็มี
ส่วน
support ผ้าฟองน้ำนุ่มๆมาให้ใครที่ชอบโดนรองเท้ากัดต้องถูกใจคู่นี้แน่นอนรองเท้าสีพื้นเรียบๆแบบเดิมๆแนะนำให้เติมรองเท้าสีนี้เข้าตู้สวยแปลกใหม่ใส่ง่ายแต่งตัวง่ายใส่เดินสบายไม่ลำบากเท้ามีสามสีให้เลือกสีที่ใส่ในคลิปคือสีกากีสาวเท่สาวหวานก็ใส่สวยกดเลยพิกัดในตะกร้าที่ปักไว้ให้เลยนะ
ในเบื่อ เพราะเขา เขา
slip-on สี two-tone ที่ใส่ออกมาแล้วน่ารักคุณหนูตะโกนไปเลยนี้เนี่ย
คู่
detail เขาน่ารักมากคือด้านหน้าเขาจะเป็นลายสานแบบส่วนตัวสีพื้นของเขาจะเป็นผ้าทอที่ระบายอากาศได้ดีมากๆเย็นสบายเท้ามีรูระบายอากาศเล็กๆทั่วไปหมดด้านหลังของรองเท้าเนี่ย
นี้ ใส่แล้ว ขอบ
support ฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้มาให้ไม่ต้องกลัวรองเท้ากัดเลยรองเท้ามีแผ่นรองนิ่มๆมาให้ขอบรองเท้ายืดหยุ่นไม่รัดข้อเท้ารองเท้าสวยใส่แล้วกระชับเท้าดีมากยางด้านล่างกันลื่นใส่เที่ยวใส่ลุยได้สบายเลยว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ใส่แล้วติดหวานน่ารักมากส่วน
เลย ทรง พื้น บอก มาก
two-tone ด้านหน้าเขาทำมาเป็นลายถักแบบนี้ทำให้ใส่ออกมาแล้วดูละมุนนอกจากได้ความน่ารักแล้วก็ยังใส่สบายไม่กัดไม่เจ็บด้วยสี two-tone ครีมดำแบบนี้เนี่ยละมุนแต่งตัวง่ายคือจะหยิบมาใส่กับเสื้อผ้าสีอะไรชุดไหนก็ได้เพราะว่าไปด้วยกันได้เหมาะจะใส่ในหน้าร้อนประเทศไทยด้วยเพราะว่าเขาระบายอากาศได้ดีเหมือนเปิดแอร์ให้รองเท้าเลยมีหลายสีให้เลือกเลยนะแต่สีนี้คือใส่สวยขับผิวมากกดเลยพิกัดในตะกร้าที่ปักไว้ให้
สุด ด้วย ง่าย หมด เลย